ร่องเคลื่อนตัวฝนหนักมาแล้วกรุงเทพท่วมแน่ จับตาสิบเก้าเขื่อนน้ำเต็มพิกัดแล้ว ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันจันทร์ที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาติดตามรายงานสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยในช่วงค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ จากที่ร่องมรสุมได้เคลื่อนตัวต่ำลงมาพาดผ่านในบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกส่งผลทำให้มีฝนตกหนักตกแช่ในเขตร่องมรสุมซึ่งในช่วงค่ำวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่รวมถึงจะมีฝนตกหนักมากหลายแห่งด้วย ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้อีก โดยจะเป็นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างและปริมาณน้ำในเขื่อนที่เต็มพิกัดจำนวนสิบเก้าแห่งจะเป็นเขื่อนใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และเรดาร์ตรวจจับปริมาณน้ำฝนตั้งแต่ในช่วงกลางวันที่ผ่านมาจนถึงในช่วงเย็นวันนี้จะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ซึ่งฝนตกหนักส่วนมากจะอยู่ในบริเวณตอนล่างของภาคส่วนในบริเวณภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักมากเกิดขึ้นหลายแห่งอีกด้วยเนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่เลื่อนตัวลงมาพาดผ่านในบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ตอนบนจากอิทธิพลของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่แผ่เข้ามาปกคลุมในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งจากโมเดลทุกท่านจะเห็นได้จากเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสี่ เข้ามาแตะถึงบริเวณทั้งสองภาคนี้เลยนะคะจึงส่งผลให้ในช่วงเช้าในบริเวณดังกล่าวจะเริ่มมีอากาศเย็นและในบางพื้นที่จะเริ่มมีหมอกผสมกับฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ด้วยอีกทั้งในบริเวณประเทศไทยยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง จึงส่งผลทำให้มีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออกจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพกับสภาพอากาศที่ยังคงค่อนข้างแปรปรวนในช่วงนี้จากอิทธิพลของปัจจัยดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นส่งผลทำให้ค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและสตูล สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมเป็นประจำพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มและพื้นที่ท้ายเขื่อนรวมไปถึงพื้นที่ริมแม่น้ำลำคลองต่างๆให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและจากสถานการณ์ที่บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องรวมถึงในหลายพื้นที่มีมวลน้ำสะสมทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติจึงได้ออกประกาศให้เฝ้าระวังน้ำสูงกว่าเกณฑ์บริหารจัดการน้ำของอ่างเก็บน้ำจำนวน สิบเก้า แห่งได้แก่อ่างเก็บน้ำแม่งัดสมบูรณ์ชนอ่างเก็บน้ำแม่มอกอ่างเก็บน้ำทับเสลาอ่างเก็บน้ำกระเสียวอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงอ่างเก็บน้ำจุฬาภรณ์อ่างเก็บน้ำอุบลรัตน์อ่างเก็บน้ำลำตะคองอ่างเก็บน้ำลำพระเพิงอ่างเก็บน้ำมูลบนอ่างเก็บน้ำลำแซะ อ่างเก็บน้ำลำนางรองอ่างเก็บน้ำสิรินธรอ่างเก็บน้ำขุนด่านปราการชนอ่างเก็บน้ำคลองศรียัด อ่างเก็บน้ำบางพระ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลอ่างเก็บน้ำนฤบดินทจินดาและบึงบรเพชร จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณท้ายเขื่อนรวมถึงพื้นที่ลุ่มด้านรับน้ำให้เฝ้าจับตากับระดับน้ำที่จะเพิ่มสูงขึ้นรวมทั้งเตรียมตัวรับมือกับทุกสถานการณ์สภาพอากาศเอาไว้ด้วยนะคะหากมีแนวโน้มความเปลี่ยนแปลงคืบหน้าเช่นไรแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อๆไปค่ะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ